สวัสดีค่ะทุกคน นิวขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ วันนี้ค่ะนิวจะตั้งกล้องมาเมาส์มอยก่อนที่จะไปส่งพี่ทารากอนไปเรียนเทนนิสนะคะ ซึ่งช่วงเช้าน้องน้ำลินเขาไปเรียนเทนนิสเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นิวก็อยู่บ้านค่ะรอเวลาที่จะไปส่งพี่ทารากอนส่วนคุณซีเจก็ไปเรียนขับเครื่องบินค่ะ คือไปซ้อมขับเพื่อความชำนาญเนาะ วันนี้ท้องฟ้าเปิดอากาศดีเขาก็เลยได้จังหวะแล้วก็โอกาสคือซ้อมขับขับแบบบินรอบในบริเวณที่เขาฝึกกันนะคะเขาจะมีเขตจำกัดให้ท้องฟ้าที่เขากำหนดไว้อะค่ะว่าควรจะบินสามารถบินฝึกซ้อมได้ ในระยะเขตบริเวณไหนบ้าง เพราะว่าเขตที่เราอยู่เนี่ยก็จะใกล้กับสนามบินเนาะซึ่งตรงนี้เขาก็มีคุณครูผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอยู่ วันนี้นิวก็เลยถือโอกาสมาตั้งกล้องค่ะจะมาอธิบายความแปลก แปลกแต่จริงของประเทศสวีเดนนะคะ ในเรื่องของ กฎหมายค้าประเวณีค่ะ ซึ่งอย่างที่นิวเขียนหัวข้อไว้เนาะคือคนที่ขายบริการนะคะจะไม่มีความผิด แต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คนที่ซื้อบริการนะคะจะมีความผิด ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีโทษจำคุกจำและปรับนะคะ ทั้งจำและปรับ แต่ตอนนี้คือกฎหมายเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วเขาให้ตัดในเรื่องของปรับค่ายังไงอะปรับ ชำระค่าปรับไปเหลือแต่จำคุกอย่างเต็มอย่างน้อยในหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่า คนที่คุณไปซื้อบริการเนี่ยอายุอยู่ในเกณฑ์ไหน ถ้าเกิดว่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็คือเยาวชนนะคะ ก็จะโดนข้อหากระทงคือแบบโดนข้อหาร่วมแบบยังไงอะ หลายกระทงอยู่ในเรื่องของการข่มขืนแล้วก็ เขาเรียกว่า ละเมิด ทางเพศ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ก็คือเยาวชนนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อหาหนักขึ้นอยู่แต่ละกรณีแต่ละอายุของคนที่คุณไปซื้อบริการด้วยนะคะ ถามว่าทำไมเขาถึง สวีเดนเขาถึงมีมุมมองในการแบบออกกฎหมายแบบนี้ก็คือจับเฉพาะคนซื้อบริการแต่ไม่จับ แต่ไม่มีแต่คนขายบริการไม่มีความผิด ตรงนี้เขาให้เหตุผลที่ว่าเขาจะจัดอยู่ในในคือผู้หญิงเนี่ยคือเป็นเพศที่อ่อนแอเนาะนี่ว่าทุกทุกประเทศเขาจะมีกฎหมายคุ้มครองตรงนี้อยู่ ซึ่งสวีเดนก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะเขาก็มีกฎหมายคุ้มครองในลักษณะที่ว่าผู้หญิงและเด็กก็คือจัดอยู่ในเป็นประเภทที่แบบว่ากลุ่มของคนที่ ยังไงอะ อ่อนแอ แล้วก็คือคุ้มครองตรงนี้มากแล้วก็ผู้หญิงก็คือเป็นเพศที่อ่อนแอเนาะซึ่งเขาจะมีอองค์กรแล้วก็ยังไงองค์กรกลุ่มแล้วก็มีหน่วยงานดูแลตรงนี้โดยตรงนะคะในเรื่องของความรุนแรงเด็กและผู้หญิง ในครอบครัวแล้วก็สังคมเนาะตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุให้ในการของการขายบริการเนี่ยผู้ผู้หญิงที่ทำที่ขายบริการเนี่ยจะไม่มีความผิดแต่คนซื้อบริการนั้นจะมีความผิดซึ่ง สวีเดนก็มีมีข่าวมีแบบยังไงอะพัวพันเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ธุรกิจค้ามนุษย์เนาะซึ่งก็นิวไม่ไม่อยากลงรายละเอียดเนาะแต่รายละเอียดใดๆเลยนิวก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะถึงสาเหตุแบบว่าเชิงลึกนิวก็จะมา เล่าคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับฟังกันว่าสวีเดนก็คือก็จะมีกฎหมายแบบนี้แบบนี้นะคะคือแปลกแต่จริงก็คือผู้หญิงขายบริการแต่ไม่โดนไม่ผิดกฎหมายแต่คนซื้อบริการจะผิดกฎหมายเขา ในลักษณะเหมือนเขาใช้ใน ถ้านี่ถ้าคิดในเชิงกุศโลบายก็คือ คุณจะขายก็ขายไป ถ้ามองหลักตามความเป็นจริงนะคะคือตัดความที่แบบว่า ผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอออกก่อนก็คือถ้าเกิดมองหลักตามความเป็นจริงเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าคุณจะขายก็ขายไปมันร่างกายของคุณแต่เมื่อใดถ้าเกิดเราทราบว่าคนที่ซื้อเป็นใครเราก็จะจับคนนั้น เขาก็ใช้กฎหมายควบคุมตรงนี้ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับการที่แบบว่าการที่ชำระเนี่ยชำระค่าบริแบบการซื้อบริการเนาะมันก็จะเป็นเงินดำคนรับผู้หญิงที่ ที่รับเงินตรงนี้ไม่ไม่มีความผิดนะคะแต่ตรงนี้เขาจะเป็นการป้องกันในการฟอกเงินดำเขาก็เลยเลือกที่จะจับนะคะแล้วก็ควบคุมคนที่จะซื้อบริการแทน เป็นลักษณะแบบว่า ยังไงอะฟังดูดีฟังเหมือนว่าแบบว่าอ่ายังไงให้สิทธิ์ ปกป้องอ่าเพศอ่าเพศเพศแม่ที่อ่อนแอกว่านะคะในเรื่องของอ่าในเรื่องของคุณไม่มีความผิดที่คุณจะขายบริการแต่เขาเลือกที่จะจับแล้วก็ออกมาตรการค่อนข้างที่จะแบบหนักกับคนที่ซื้อบริการแทนก็เป็นลักษณะกุศโลบายด้านเดียวถามว่าตรงนี้มีความ คนที่ได้รับทราบมีความคิดเห็นตรงนี้ยังไงเนาะคนในประเทศสวีเดนเนาะบางคนเขาก็เห็นด้วยบางคนเขาก็มองว่าสวีเดนเนี่ยคือส่วนมากหลักๆเลยนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิทธิ สิทธิ สิทธิความเสมอภาคค่อนข้างที่จะเสมอกันแต่ว่าในเรื่องของเนี้ยดูเหมือนว่าผู้หญิงจะได้สิทธิ์แบบว่ามากกว่าผู้ชายมากกว่าคนที่ซื้อบริการเนาะก็เลยบางกลุ่มก็มีการแบบว่าพอกฎหมายตรงนี้ออกมาก็มีการแบบมองบนนิดนึงแบบ มันไม่ค่อยจะแฟร์สำหรับคนที่ซื้อบริการเนาะเพราะคุณยินยอมอะไรประมาณนี้คือถ้าผิดก็ต้องผิดด้วยกันไม่ใช่ว่าคนซื้อบริการผิดฝ่ายเดียวเนาะอันนี้คือก็คือแนวความคิดของแต่ละท่านแล้วแต่มุมมองความคิดเห็นเนาะถ้าถามนิวถามในความคิดเห็นนิวนะคะว่า นิวเห็นด้วยไหมกับกฎหมายนี้คือจับเฉพาะคนที่ซื้อบริการแต่ไม่จับคนที่ขายบริการนิวมองว่า ยังไงอะก็พูดยากอะนิวพูดนิวถ้าถามความคิดเห็นนิวนิวก็มองว่าก็คือผิดร่วมกันอะเพราะบางคนมีมีเจตนาในการที่จะขายเนาะขายเพื่ออ่า ยังไงอะ เอาเงินดำไปต่อยอดทำอย่างอื่นที่ผิดกฎหมาย อันนี้ในมุมมองที่นิวสัมผัสเนาะ อย่างเช่นอ่าอย่างเช่นอ่า ร้านนวดนะคะ ร้านนวดของ ร้านนวดคนไทยเนี่ย ก็ก็มีแบบว่าซึมตรงนี้อยู่ซึมก็ยังมีแบบว่าแอบแอบมีการทำรอบนอกตรงนี้อยู่ ซึ่งเอาเปิดร้านนวดเป็นที่บังหน้า แล้วก็มีการขายบริการกันภายในร้านเกิดขึ้น บางร้านนะคะ ไม่ใช่ทุกร้านที่ในประเทศสวีเดนเนาะบางร้านก็มีข่าวออกด้วยมีมีข่าวจับมีแบบระบุชื่อร้านนู่นนี่นั่นแบบชัดเจนเนาะซึ่งซึ่งนิวมองว่าอ่า มันก็เกิดจากการเจตนาด้วยแหละเนาะมันมันก็พูดยากก็เหมือนกับเป็นการแบบว่า ถ้าเกิดคนที่ไม่ซึมซับไม่เข้าใจกฎหมายและสาเหตุของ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  ของกฎหมายที่สวีเดนนะคะ คนก็อาจจะได้ใจว่าฉันจะขายมันคือกฎหมายคือตำรวจไม่จับฉันเนี่ยคือฉันจะขายแต่ว่าคนคนซื้อก็คือผิดไปก็คือคือฉันก็ยังขายต่อ ซึ่งมันเป็นอะไรที่นิวก็มองว่าไม่ค่อยจะโอเคในความรู้สึกนิวเนาะคือก็คือผิดก็คือผิดด้วยกันเพราะว่าบางท่านเนี่ยตั้งใจขายบริการแล้วเอาเงินตรงเนี้ยเงินที่ได้จากการขายบริการเนี่ยไปต่อยอดและทำธุรกิจเงินดำปล่อยเงินกู้นู่นนี่นั่นเนาะซึ่งซึ่งมันก็มองเป็นลักษณะว่า มันก็หลีกเลี่ยงภาษีอะด้วยความที่เราเป็นหนึ่งในคนที่แบบ เสียเปรียบเสียภาษีเราเรามองแบบเชิงลึกเนาะหลักตามความจริงเราก็มองว่ามันไม่แฟร์เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านที่มุมมองนะมุมมองคือความคิดเห็นต่างกันคือแบบ แล้วแต่ถ้าถามนิวนิวก็จะตอบแบบนี้เนาะนิวมองว่าไม่ค่อยจะแฟร์ถ้าผิดก็ต้องผิดทั้งคู่แล้วก็ลงโทษทั้งคู่เนาะซึ่ง ถามว่าแล้วที่ร้านร้านที่แบบว่า ปล่อยให้มีกรณีนี้เกิดขึ้นจากที่นิวศึกษาแล้วก็อ่านเนาะก็คือกฎหมายก็จะระบุว่าคนที่ซื้อบริการผิดกฎหมาย คนขายไม่ผิด แต่คนที่เป็นเหมือนอ่าเปิดเหมือนเปิดซ่องเปิดสถานที่เป็นมะมะซังน่ะคนเนี้ยจะมีความผิด เพราะว่าเปิดธุรกิจทำการค้าให้คนเข้ามาซื้อบริการนะคะ ซึ่งคนกลางคือคนขายคนขายบริการเนี่ยจะไม่ผิด แต่คนที่เป็นเหมือนมาม่าซังใช่ไหมภาษาไทยเป็นมาม่าซัง มีแบบว่ามีมีสถานที่แล้วก็คนที่มาซื้อบริการเนี่ยจะผิดสอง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 คนเนี้จะผิด แต่คนกลางที่ขายบริการไม่ผิดเนาะซึ่งนิวไม่รู้ว่ากฎหมายที่เมืองไทยเป็นแบบไหนเนาะซึ่งนี่นิวก็ รายละเอียดนะคะนิวก็แปะลิงก์เอาไว้ทั้งภาษาสวีเดนแล้วก็ภาษาไทยไว้ด้านล่างนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเข้าไปอ่านศึกษาเชิงลึกเชิงลึกดูนะว่า ที่มาที่ไปแบบเชิงลึกเป็นยังไงบ้างนิวก็เอามายกตัวอย่างแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ อย่างหนึ่งนิวก็ยังไงอะอยากจะเอามาเล่าแบบภาษาบ้านๆเราจะได้เข้าใจกันง่าย ๆ ถึงแนวความคิดที่แปลกแต่จริงที่ยังมีอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งนิวก็อยากจะเอามาแบ่งปันแล้วก็มาอธิบายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันยังไงก็เพื่อนๆที่อยู่ต่าง ต่างประเทศที่ประเทศอื่นเนาะก็ลองมาแบ่งปันมาแชร์ให้นิวฟังบ้างว่ากฎหมายของประเทศนั้นๆที่พี่ๆมาดามอยู่เนาะเป็นยังไงบ้างมีกฎมีมีมีสิทธิเสรีภาพในเรื่องของการขายบริการแบบไหนเนาะยังไงก็ลองมาแบ่งปันมาคอมเมนต์ให้นิวได้รับทราบเนาะถือเป็นการแบ่งปันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแนวอ่ายังไงแนวกฎหมายแนวความรู้ตรงนี้ของแต่ละประเทศที่พี่ๆมาดามได้ไปอาศัยอยู่นะคะคลิปนี้นิวก็คงจะต้องฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพราะได้เวลาที่จะไปส่งพี่ธารากรไปเรียนเทนนิสแล้วค่ะ ยังไงคลิปนี้นิวก็ขอฝากไว้นะคะฝากให้เพื่อนๆกดเป็นกำลังใจพวกเรานะคะทางช่อง Week Story ค่ะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ขอเพื่อนๆได้รับความรักจากคนรอบกายเยอะๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ